2612 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและวิธีพิจารณาความอาญา สอบวันที่ 29 มิถุนายน 2546 คำถาม ข้อ 1 นายเก่งกับนายกล้า เป็นบุตรของ นางทิพย์ บุคคลทั้งสามมีกรรมสิทธิ์ร่วมกัน ในที่ดินโฉนดเลขที่ 999 นายเก่งต้องการโฉนดมา เพื่อทำนิติกรรมจำหน่ายส่วนของตน และเข้าใจว่า นายกล้า เป็นผู้เก็บโฉนดไว้ แต่ไม่ยอม ส่งมอบให้ นายเก่งจึงฟ้องนายกล้าเป็นจำเลย ขอให้ส่งมอบโฉนด และเรียกค่าเสียหาย ระหว่างพิจารณาความ ปรากฏแก่ศาลว่า นางทิพย์ เป็นผู้เก็บรักษาโฉนดไว้ นายเก่ง โจทก์ ยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้น มีใจความว่า หากศาลเห็นเป็นการสมควร หรือจำเป็น เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม ก็ขอให้ศาลหมายเรียกนางทิพย์ เข้ามาเป็นจำเลยร่วม ศาลชั้นต้นเห็นว่า กรณีมีเหตุจำเป็น เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม จึงมีคำสั่งให้เรียกนางทิพย์ เข้ามาเป็นจำเลยร่วม นางทิพย์ จำเลยร่วมให้การต่อสู้คดีและโต้แย้งว่า คำสั่งของศาลชั้นต้น ที่เรียกนางทิพย์ เข้ามาเป็นจำเลยร่วม เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบ ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วพิพากษาให้จำเลยร่วมส่งมอบโฉนดแก่โจทก์ จำเลยร่วมอุทธรณ์ว่า ข้อกอไก่ กรณี ไม่มีเหตุสมควรที่ศาลชั้นต้น จะหมายเรียกจำเลยร่วม เข้ามาในคดี และคำร้องของโจทก์ ที่ขอให้ศาลหมายเรียกจำเลยร่วม เข้ามาในคดี ก็ไม่ได้ยื่น มาพร้อม คำฟ้อง เป็นคำร้องที่ยื่นพ้นกำหนด เวลา ศาลชั้นต้นพิจารณาคำร้องนี้แล้ว หมายเรียกจำเลยร่วม เข้ามาในคดีจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย ข้อขอไข่ คำฟ้องโจทก์ มิได้มีคำขอท้ายฟ้อง บังคับจำเลยร่วม การที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยร่วมรับผิด ตามฟ้องโจทก์นั้น เป็นการพิพากษาเกินไปกว่า หรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้อง ให้วินิจฉัยว่า อุทธรณ์ ของจำเลยร่วมดังกล่าว ฟังขึ้นหรือไม่ ถงคำตอบ ข้อ 1 ข้อกอไก่ การที่นายเก่งฟ้องนายกล้าให้ส่งมอบโฉนดอันเป็น ทรัพย์เฉพาะสิ่งนั้น เมื่อความปรากฏแก่ศาลชั้นต้นว่าโฉนด มิได้อยู่ที่นายกล้าจำเลย แต่อยู่ที่นางทิพย์มารดา เป็นผู้เก็บรักษาโฉนดไว้ ศาลย่อมไม่อาจพิพากษาบังคับให้ นายกล้าส่งมอบโฉนดให้นายเก่งได้ และ หากศาลจะพิพากษายกฟ้อง เพื่อให้นายเก่งไปฟ้องนางทิพย์ เป็นคดีใหม่ ก็ไม่อาจกระทำได้เพราะ เป็นการฟ้องบุพการีตน กรณี เป็นการสมควรและจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม ที่ศาลจะมีคำสั่ง เรียกนางทิพย์ เข้ามาเป็นจำเลยร่วม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 57 อนุ 3 วงเล็บขอไข่ วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2412/227 สำหรับคำร้องของโจทก์เป็นเพียง แสดงให้ปรากฏต่อศาลว่ากรณีมีเหตุจำเป็นและสมควรที่จะเรียกบุคคลภายนอก ให้เข้ามาในคดี ซึ่งศาลมีอำนาจที่จะเรียกนางทิพย์ เข้ามาเป็นจำเลยร่วมได้เอง ตามมาตรา 57 อนุ 3 วงเล็บขอไข่ คำร้องของโจทก์จึง ไม่อยู่ในบังคับ ที่จะต้องยื่น พร้อมกับคำฟ้อง วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 675/2519 ศาลชั้นต้นหมายเรียกจำเลยร่วม เข้ามาในคดี จึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว ข้อขอไข่ คดีนี้โจทก์ ฟ้องบังคับให้จำเลย ส่งมอบโฉนดและเรียกค่าเสียหาย เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏแก่ศาลว่า จำเลยร่วมเป็นผู้เก็บรักษาโฉนดไว้ และศาลหมายเรียกจำเลยร่วม เข้ามาเป็นคู่ความในคดี ตามมาตรา 57 อนุ 3 วงเล็บขอไข่ ศาลชั้นต้นย่อมมีอำนาจพิพากษาให้จำเลยร่วมส่งมอบโฉนดแก่โจทก์ได้ กรณีไม่เป็นการพิพากษาเกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้อง อันจัก ต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 142 วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2206/235 อุทธรณ์ของจำเลยร่วม ทั้งข้อกอไก่ และขอไข่ ฟังไม่ขึ้น